เราไม่ยอมครับ หลังนี้ เปลี่ยนฉากเสียงตายอีกแล้วครับ
Run. Okay.
สมเพราะมันแพงเนาะ อยากกินอีก
อย่าอยากอีก มีครับ อะไรยังมาเรียก
ถึงว่ามันแพงเนาะ ประมาณ กี่กิโลครับ พันครับ
เมีย1 กิโล ลูก1 กิโล
รวมแล้ว2 กิโลทั้งแม่ทั้งลูก
รวมแล้ว
โอ้ จะอยากกินอะไรเด้อวันนี้ ลำบากอะไร ใครกับประตู